สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่ง อยากวิ่งคลิกเนี่ยครับโตโยต้ารีโวนะฮะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้มาจัดพักกลางสูตรออโต้ซิ่งนะฮะ สูตรเสียงซูเปอร์คาร์นะครับ คันนี้นะฮะ เป็นรีโวทีนี้เจ้าของรถไปเดินท่อนะฮะลงท้ายเพลาวิ่งไม่ออกนะครับ เนื่องจากรถเกียร์ออโต้อย่าลืมนะ มันต้องใช้แรงดันของไอเสียในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ ตัดโล่งๆไปเลยมันแม่งวิ่งไม่ได้นะฮะถ้าไม่ให้รถ modify มาเยอะนะฮะ อย่างใส่เทอร์โบเอ่อ boost หนักค่อยว่าอีกเรื่องฮะ แต่ทีนี้รถเดิม remap เนี่ยยังไงก็ต้องมีพักนะครับหม้อพักนะฮะเดี๋ยวเราจะติดตั้งอยู่ที่ตรงนี้นะครับหม้อพักก็จะใช้เป็นลูกใหญ่ครับ เป็นสูตรเกียร์ออโต้เทอร์โบเดิม remap นะ หรือจะเทอร์โบซิ่ง map เอ่อ boost ไม่เยอะเทอร์โบซิ่งนะฮะ boost ไม่หนักนะฮะก็ใช้ได้นะฮะนี่เดี๋ยวจะจัดใส่เข้าไป สนใจนะฮะเพื่อนๆที่ใช้ดีเซลนะครับเกียร์ออโต้ Fortuner Mu X Revo Pajero Triton ที่เป็นเกียร์ออโต้ครับ อยากได้หม้อพักสูตรวิ่งวิ่งมี สอง แบบนะครับ สูตรเงียบวิ่งกับสูตรดังวิ่งนะครับ สำหรับเราราคาไม่แพงอย่าวิ่งแน่นอน สนใจมาทอซิงครับ ขอบคุณครับ